The United States has reimposed sanctions on Iran.
ปรากฏว่ามีความตึงเครียดเกิดขึ้นครับในตะวันออกกลางเพราะว่าอิหร่านได้มีการยิงจรวดนะครับ
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นฝ่ายที่เริ่มทำสงคราม
ว่าจะมีโอกาสเกิดสงครามครั้งใหม่ในตะวันออกกลาง
ตลาดโลกปรับตัวสูงที่สุดในรอบ 7 ปี
แซงนะคะกับ
จนปิดตลาดเมื่อวานรูดลงไปมากกว่า 2,000 จุดเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาถึง TP นะครับ ราคาดึงกลับมา 9 วินาที ราคาดันขึ้นมากระ TP มันกับผมต้องเจอกัน มันมีความสำเร็จที่เราทำให้ดูว่าซ้ำๆ มันมีวิธีการแก้ปัญหากี่ครั้งเราก็ทำได้ นิดเดียว นิดเดียว โอ้โหแค่ทำไฮไส้ตัวเองนะครับ จบเลยนะครับ
อนาคตของ Bitnance เพิ่งเริ่มต้นขึ้น
ผมคือคนไทยที่มี XRP เป็นอันดับที่ 911 ของโลก XRP ของผมนะฮะ มูลค่าทะยานไปสู่ 79,159,519 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
รู้สึกดีมากนะครับ ที่ กลัวในตอนที่คนอื่นกล้า แล้วก็มากล้าในตอนที่คนอื่นเขากลัวครับ
กราฟมัน real time นะครับ มันหลอกกันไม่ได้ นี่คือความมันของ Decentralized Exchange เรียบร้อยครับ ราคา all time high ครับผม โอเค 3 2 Five Nine Private Scalping นะครับ Presented by Top Series เราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ของการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมสหรัฐอเมริกา Non Farm 2 และ 1 ประกาศตัวเลข ปุ้มเลยเรียบร้อย
PNL 7 วันที่ผ่านมา
105,231,699 บาท 63 สตางค์
ไม่คิดว่าจะมีคนทำได้ขนาด
อาจารย์แอ๊กเนี่ยเหมือนเป็นคนที่จุดไฟให้พลอย
เป็นคนไม่เหมือนใครครับทำเพื่อสังคม
ตลอดเวลาที่ผ่านมา 9 ปี ผมไม่เคยสอนใครและเก็บเงินแม้แต่ครั้งเดียว3วันนี้อยากให้ครบรถเลยอ่ะ
บิตคอยนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มันกำลังจะบินเข้าไป ยังกระเป๋าของคุณ ไม่ว่าเส้นทางจะร้ายดี ไกลสักเท่าไรตราบใดที่หัวใจ มันจะเป็นจริงสมใจ ในค่ำคืนนี้ ให้ดวงดาวเป็นพยาน ว่าฉันจะรักเธอ ตลอดไป
หัวใจมีไว้ให้รัก ฉันเลยยังรักเธอมากที่สุด แม้ในวันนี้จะไม่มี
ล้ำลึกมันอยู่ตรงที่คนแต่ละคนฟังจะตีความเพลงของเราไม่เหมือนกัน
ว่าความรักมักทำให้ใครต้องมีน้ำตา
ทุกๆวันที่เราโตขึ้นไปความรักของเรามันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
แค่ในวันนี้ได้มีเธอก็พอ คงไม่ต้องหาคำนิยามคำไหน แม้ว่าต้องล้มสักกี่ครั้ง ยังหวังดีทุกนาทีที่เรานั้นห่างไกล ฉันรู้เรื่องหมดแล้วแววตาเธอมันฟ้อง แค่พูดความจริงได้ไหมแค่บอกฉันมาในค่ำคืนนี้ ให้ดวงดาวเป็นพยาน ว่าฉันจะรักเธอ ตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไร
Mr. Worldwide ณัฐวดี
ดีใจมากๆฮะที่มีเหล่า holder เข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะมากจริงๆครับต้องขอบคุณมากจริงๆฮะเป็นปรากฏการณ์ที่ ACT มีพลังมากครับวันนี้ ขอบคุณความพยายามของทุกคนที่มานะครับบางคนขับมาจากต่างจังหวัด6ชั่วโมง8ชั่วโมงนั่งเครื่องบินมานะฮะขอบคุณมากสำหรับพลังงานนั้นนะฮะมันจะผลักดันให้ผมเนี่ยนำพาเหรียญ ACT ไปให้ไกลกว่านี้ครับผม
นิดเดียวนี่โอ้โห มันยากมันอย่างนี้ วันนี้ผมจะชนะพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ เรียบเลย บินขึ้นไป170,000นะครับ
มันกับผมต้องเจอกัน เหลือ14 วิ
เราจะได้เจอกัน ความใจต้องนำ